สวัสดีจ้าทุกท่าน
อะไรเงี้ยเพลงนี้อีกแล้ว
วันมาประยุกต์ให้เป็นภาพออกกำลังกายกันดีกว่า
ดูซิว่าหมู่นี้กับหมู่ที่แล้วอันไหนจะเต้นดีกว่ากัน
ออกกำลังกายมันยังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดลดพุงจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี พุงจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายืดแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็
หันหน้ามาฝั่งนี้
ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ อันนี้
เอาเวลาต่อจากนี้ไป
ทำยังไง
ขอเชิญทุกท่านพับเกียรติ
เฮ้ย
พับกบ
เฮ้ย
พบกับ
เฮ้ย
คุณ
เฮ้ยถูกแล้ว บ้าเอ้ย
นิทานคุณธรรมเรื่อง บางข้อขาโค
ฮะ
ต่อไป
ท่าอะไรท่าอะไรเอาปักเธอมา เฮ้ย
โอ้
มาเลยท่า เอาเลย
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจะเต้นเพลงนี้
ดังจนจนเป็นตามัว
เอายังไงครับจบหรือยังครับเนี่ย ยังใช่ไหม เอาแล้ววะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมีโชว์ก้นอีกเว้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยอ่ะลูกพี่ลูกพี่สำรวมหน่อยลูกพี่สำรวมนิดนึง หลวงพี่สำรวมหน่อยครับ เฮ้ยหลวงพี่โอ้โหทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ เฮ้ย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 เอาแล้วเอาหมุนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 